สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆ สายเหมือนเดิมสำหรับยายน้อยไม่มีวันไหนไม่สายนะคะ มื้อนี้ยายน้อยก็สิพาออกมาชมเมืองไร่เมืองสวนจ้าเพื่อนๆนี่ มาเบิ่งป่ามัน ผู้จัดการกำลังไถไฮ่เตรียมดินไว้ถ้าปลูกใหม่จ้าเพื่อนๆ หลังจากที่เก็บกู้ไปแล้วก็จะเตรียมดินไว้ปลูกใหม่ เพราะว่าซั่วสิฮอดเดือนพฤศจิกา ธันวา มันก็เหลือเวลาอีกตั้งหลายเดือน เมื่อเก็บกู้แล้วก็ปลูกกันใหม่เลยจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ยายน้อยก็พามาเลาะเบิ่งไฮ่ก่อนค่ะเพื่อนๆ มาเบิ่งมันที่ปลูกไว้เมื่อเดือนพฤศจิกาแล้วค่ะนี่ พฤศจิกานะคะ ลงมือปลูกนี่ ต้นก็งามพอใช้ได้อยู่จ้าเพื่อนๆ สายพันธุ์ก้านแดงนะคะนี่ ก็จัดว่าโอเค โอเคอยู่จ้าเพื่อนๆ เป็นที่น่าพอใจกับต้นมันอยู่นะคะ พื้นที่ก็สะอาดอยู่จ้าเพื่อนๆ เพราะว่าผู้จัดการเขามาเก็บหญ้าไว้ แต่ว่าก็ยังบ่รู้ว่าสิสะอาดได้ฮอดเดือนใดนะคะ เพราะว่าลูกหญ้าก็กำลังพึบขึ้นมาเลยจ้ะ ถืกฝนมาประมาณบ่กี่ครั้งเองนะคะนี่ ลูกหญ้ากำลังเกิดเลยจ้ะเพื่อนๆ หญ้าชนิดนี้ก็เกิดไวๆนะคะ แถมมีต้นปอกระเจ้งอีกนี่เพื่อนๆเลยนี่ ต้นอันนี้ก็อันตรายนะคะนี่ ปอชนิดนี้ ถ้าได้ใหญ่แล้วก็คุ้มสะเด็ดสะเดวเลยเนี่ย แต่ว่าจะได้มาจัดการมันอีกรอบนึงอยู่จ้ะเพื่อนๆ กับหญ้านี่ก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือยังสะอาดอยู่ ก็ยังบ่ต้องเร่งปานใด มันก็จะเร่งอีกประมาณช่วงประมาณน่าจะเป็นสิงหากันยา น่าจะประมาณนั้น แต่ก็บ่รู้นะคะ ต้นงามๆสิได้ผลผลิตสิตอบสนองบ่ เพื่อเวลาฮอดยามจริงๆ ฝนมันก็จะเร่งมากนะคะ เร่งฝน ถ้าฝนได้ตกได้เร่งแล้วก็โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แถวนี้ ถึงจะเป็นดินภูเขาก็เหอะ ถ้ามันได้เร่งเนี่ย เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะนี่ สาย อาจจะเก็บกู้บ่ทัน อาจจะเน่า อาจจะเปื่อยไปเลยจ้ะเพื่อนๆ หัวมันก็ได้ มันก็รอดแล้งได้นะคะนี่ ว่ามันสำปะหลังขนาดที่บนภูเขานึกว่ามันจะตายเบิดก็บ่ตายค่ะเพื่อนๆ มันก็ใจมันก็สู้อยู่จ้ะเพื่อนๆ มันก็เลย เพราะว่าฝนโซนชุมตะบงนี่บ่เคยตกดุเท่ากับโซนแม่เปิ่นนะคะ เพราะว่าแม่เปิ่นตกตั้งหลายครั้ง ชุมตะบงเพิ่งตกครั้งเดียว ที่ใหญ่หนักสุดก็คือวันที่ 19 มีนา ฝนรอบเดียว แล้วก็เพิ่งจะมาตกเอาอีกเมื่อเดือนพฤษภานี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็คิดเบิ่ง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาก็บ่มีฝนนะคะ มาตกอีกทีก็มีนาครั้งเดียว แล้วก็มาตกอีกนี่ พฤษภานี่ฝนจั่งมาเร่งอีกหน่อยหนึ่งนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นสีอากาศเปิดอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ บ่รู้ว่าบรรยากาศแบบนี้มันเป็นบรรยากาศฝนหรือเป็นบรรยากาศครึ้มแล้ง แต่ว่ายายน้อยเบิ่งอากาศแล้วมันน่าจะเป็นอากาศแล้งจ้ะเพื่อนๆ ลมพัดวีวียามมื้อเช้าเย็นๆ เย็นๆ เหมือนบรรยากาศจะแล้งนี่แหละเพื่อนๆ แต่ก็บอกบ่ถูกนะคะ เพราะว่าเฮาก็เดาใจอากาศฝนฟ้าบ่ถูกดอก แต่กรมอุตุก็ยังตั๋วอยู่ <laughs> ว่าฝนสิตกก็ยังบ่ตก นี่ ก็เลาะมาเบิ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ เลาะเบิ่งก่อนว่ามันสิ เลาะเบิ่งว่าหม่องใดมันหกมันหยังบ่ จะได้มาจัดการกับหญ้า แต่ว่าโชคดีอยู่จ้ะ สะอาดดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าลูกหญ้าก็กำลังเกิด ก็บ่แน่ ภายในอาจจะเดือน ประมาณต้นเดือนหน้า หรือว่าเดือนฮื้อนี่ก็อาจจะหญ้าคุมมันก็ได้ ตอนนี้มันยังคุมหญ้าอยู่จ้ะเพื่อนๆ